Nissan Almera สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่ล่าสุดกลับมาพร้อมการเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจ ทั้งในด้านดีไซน์ สมรรถนะ และเทคโนโลยีที่ทันสมัยยิ่งขึ้น รูปลักษณ์ภายนอกได้รับการปรับโฉมให้ดูสปอร์ตและหรูหรามากขึ้นด้วยไฟหน้าแบบเลดดีไซน์ใหม่ กระจังหน้าทรง V M O T I O N อันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของนิสสัน เส้นสายตัวถังเน้นความลู่ลม ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการประหยัดพลังงานขณะที่ล้ออัลลอยลายใหม่ เสริมภาพลักษณ์ให้ดูทันสมัย เหมาะกับการใช้งานทั้งในเมืองและนอกเมือง ห้องโดยสารของ Nissan Almera สองพันยี่สิบหก ได้รับการออกแบบให้กว้างขวาง และใช้งานง่ายมาพร้อมคอนโซลดีไซน์ใหม่ หน้าจอสัมผัส ขนาดใหญ่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบปรับอากาศอัตโนมัติ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน และระบบควบคุมการขับขี่ที่ตอบสนองได้ดีเบาะนั่งได้รับการปรับปรุงให้รองรับกับสรีระมากขึ้น เพิ่มความสบายในการขับขี่ทุกระยะทางรวมถึงระบบเสียงคุณภาพ และพื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายที่กว้างขวางเหมาะสำหรับครอบครัว ในส่วนของขุมพลัง Nissan Almera สองพันยี่สิบหก คาดว่าจะมาพร้อมกับเทคโนโลยี e-POWER หรือระบบไฮบริดที่เน้นความเงียบประหยัดน้ำมัน และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม โดยเครื่องยนต์จะทำหน้าที่ปั่นไฟให้มอเตอร์ขับเคลื่อนรถโดยตรงทำให้ขับสนุกในเมือง และไม่ต้องเสียบปลั๊กชาร์จ ระบบเกียร์ S-Tronic ซี วี ที ถูกพัฒนาให้เปลี่ยนเกียร์ได้ลื่นไหลมากขึ้น พร้อมโหมดการขับขี่ที่หลากหลายให้เหมาะกับทุกสภาพการใช้งาน Nissan Almera สองพันยี่สิบหก ยังให้ความสำคัญกับความปลอดภัยขั้นสูง โดยมาพร้อมกับระบบ Nissan Intelligent Mobility ที่รวมเทคโนโลยีช่วยขับมากมาย เช่นระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนระบบเบรกฉุกเฉิน อัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบเตือนจุดอับสายตากล้องมองภาพรอบคัน และระบบเตือนเมื่อมีรถตัดผ่านด้านหลังเพิ่มความมั่นใจทุกครั้งที่ออกเดินทาง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Car Xpert Pro ของเรา เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ รถหรูรถไฟฟ้า และเทคโนโลยียานยนต์ ที่น่าสนใจจากทั่วโลกขอบคุณที่รับชม และขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ครอบครัว Car Xpert Pro